พาไปกินหม้อไฟเกาหลีเตาถ่านที่เติมเส้นรามยอนได้ไม่อั้นเป็นเมนูใหม่ของร้าน Saemaeul ชิกตังค่ะ เมนูนี้นะคะ ชื่อว่าหม้อไฟยอทันบูแดจิเก ชุดละ 690 แล้วสั่งชุดเดียวนะคะ ได้เครื่องเคราแบบแน่นหม้อค่ะ หมูสไลด์ยอทันพูโกกีราดซอสฉ่ำๆไส้กรอกแฮมเกาหลีโบโลน่าชีสแผ่นหมูสับ ซึ่งเขานะคะจะเสิร์ฟมาบนเตาถ่าน ส่วนเส้นรามยอนนะคะ เขาจะแยกมาให้ใส่ต้มแบบนี้ค่ะ ถ้ากินหมดสามารถขอเติมเส้นได้เรื่อยๆ และถ้าใครมาหลายคนนะคะ จะสั่ง add on topping เพิ่มก็ได้นะคะ อย่างวันนี้นะคะแพรก็สั่งเนื้อวัวชาโดบากีกับหมูยอทันพูโกกีมาใส่เพิ่มค่ะ ที่หนึ่งให้เยอะดีเลยนะคะ ส่วนเส้นรามยอนนะคะ ขอเติมได้ฟรีค่ะทุกคนได้มายกแผ่นจุกๆแบบนี้เลยนะคะ แนะนำให้สั่งเป็นชีสแผ่นโปะลงไป แล้วรอให้ชีส melt ละลายเคลือบกับตัวเส้น อยากจะบอกว่ารสชาติเขามีความมันนัว ตัดกันดีกับความเหนียวนุ่มของเส้นรามยอนเลยค่ะ ส่วนตัวน้ำซุปนะคะ รสชาติเข้มข้นกลมกล่อม ไม่เปรี้ยวไป ไม่เค็มไป ซดได้เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วตัวหมูยอทันพูโกกีนะคะ ที่ปกติเราจะสั่งให้พนักงานมาย่างผัดบนเตา ตัวนี้ลองเอามากินในหม้อไฟก็รสชาติดีค่ะ หมูนุ่มมาก ส่วนเครื่องอื่นๆก็ดีงามตามระเบียบนะคะ ใช้พวกวัตถุดิบเกรดดีค่ะ ตัวแฮมก็ไม่เค็มไป และนอกจากหม้อไฟนะคะ ที่ร้านเขาก็มีอาหารเกาหลีด้วยรสชาติเป็นแบบดั้งเดิมเลยค่ะ จัดมาทั้งผัดจับแชเส้นเหนียวนุ่ม ส่วนจานนี้นะคะ เป็นแชยุกพกกึมหรือหมูผัดซอสเผ็ดซอสเผ็ดกำลังดีเลยค่ะ ส่วน corn cheese นะคะ ก็ให้ชีสมาเยอะแบบสะใจเลยนะคะ และที่เด็ดที่ห้ามพลาดก็คือไข่ตุ๋นชีสหม้อละ 230 ไข่ตุ๋นเนื้อเด้งๆชีสยืดๆลองไปทานกันดูนะคะ